ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะฟ้าก็หน้าสดนั่นเองเนาะซึ่งฟ้าจะมาทำคลิปแต่งหน้านั่นเองนะคะ ฟ้าไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้ามานาน พอสมควรเลยนะฟ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ฟ้าทำแต่คลิปกินนะคะ รู้สึกแบบอะตัวแตกแล้วล่าสุดนะจ๊ะอะอย่ารอช้าทุกคนวันนี้นะคะฟ้าจะมารีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะนั่นคือเจ้านี่เลยค่ะ เป็น Royal Beauty Soft Matte Lip นะคะ มีทั้งหมด สี่ สีเลยนะคะ มีทั้ง ศูนย์หนึ่ง จนถึง ศูนย์สี่ เลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคน วันนี้นะคะฟ้าจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ โดยที่ว่าจะใช้ลิปในการแต่งหน้าทั้งหน้าเลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคน ไปแต่งกันเลยดีกว่าจ้า โอเคค่ะทุกคนก่อนแต่งหน้านะคะฟ้าก็ทาสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาลงรองพื้นกันดีกว่าเนาะวันนี้ฟ้าจะมาใช้ของแบรนด์ In Beauty นะคะ เป็น บี บี นั่นเองเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะฟ้าอยากจะบอกว่าใช้ดีมากๆเลยเนาะเวลาสมมติออกไปเที่ยวข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็จะใช้เป็น บี บี เจ้าตัวนี้เลยนะ บอกได้เลยว่า บี บี ครีมเจ้าตัวนี้นะ เหมาะกับคนไทยมากๆเลยนะคะ สีผิวคือตรงเฉดคนไทยมากๆ และใช้แล้วหน้าไม่ลอยด้วยนะ แล้วก็ tap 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 ไปที่หน้าเลยนะคะ วันนี้ฟ้าจะใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะ เกลี่ยไปทั่วๆเลยเนาะ อีกอย่างนึงนะคะ บี บี เจ้าตัวนี้นะเขาเหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะ matte ไปเลยเนาะแล้วก็จะรู้สึกแบบอารมณ์เหมือนเราทาแป้งไปเลยอะทุกคน คือส่วนตัวฟ้าใช้แล้วรู้สึกโอเคเลย แต่ว่าช่วงนี้ฟ้าไม่ค่อยได้ใช้ บี บี หรือรองพื้นเลยนะ ส่วนมากจะลงแบบ ซี ซี อะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนเป็นสิวหรือแบบว่าใช้แป้งพับผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะลงไปที่หน้าเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มาทำคลิปแต่งหน้าก็ใช้ บี บี ซะหน่อยละกันนี่ทุกคนเอาดีๆ คือแบบว่าไม่ต้องทาแป้งเลยก็ได้นะ เพราะว่ามัน matte ไปแล้วนะทุกคนแล้วรู้สึกว่าไม่วาวเลยเห็นปะดีชอบ พอเราใช้ บี บี เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนใครมีรอยอารยธรรม เช่นรอยสิว รอยจุดด่างดำหรือใต้ตาคล้ำนะคะ ก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์ได้เลยนะจ๊ะ ใช้ของแบรนด์ยูสตาร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเนื้อของเขาเป็นอะไรที่แบบว่าเกลี่ยง่ายมาก แต่ให้ความปกปิดดีเหมือนกันนะ ไม่ได้ให้ความปกปิดแบบหนามากขนาดนั้น แต่ว่าให้ลุคที่แบบว่าปกปิดแต่ดูธรรมชาตินั่นเองเนาะ จริงๆแล้วคือใต้ตาโอเคแล้วนะ ปิดแค่รอยด่างดำก็พอเนาะ เช่นรอยสิวตรงคางฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เลย เพิ่งสดๆใหม่ๆเลย บอกเลยว่าดิฉันเป็นสิวจ้ะ ตรงไหนมีรอยสิวแต้มไปเลยจ้าอ่ะประมาณนี้ทุกคน เสร็จปุ๊บ การจะปกปิดให้อย่างธรรมชาติ เราก็ต้องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้คอนซีลเลอร์มันเซ็ตตัวสักนิดนึงแล้วเราค่อยเกลี่ยนั่นเองเนาะ มันจะให้ลุคแบบว่า ดี ใช้นิ้ว
Okay.
blend นั่นเองเนาะ การปกปิดของเขาก็จะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ โอเคทุกคนผิวหน้าเราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วก่อนเนาะ ที่เขียนคิ้วฟ้าใช้แบรนด์ตามตลาดนัดเลยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะยอมรับเลยว่าที่เขียนคิ้วเนี่ยมันใช้ดีมากๆ ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเองเว้ย เป็นของ Eyebrow Pencil Perfect Waterproof จริงๆมันก็ไม่ได้ waterproof อะไรขนาดนั้น แต่ว่าโดนละอองน้ำคือแบบมันยังคิ้วเป๊ะปังอยู่เว้ย แล้วที่ฟ้าชอบเพราะอะไรบ้างราคาแม่งถูกมาก แล้วหัวเล็กแค่เนี่ย เฮ้ยคือมันดีมากๆเลย แล้วปกติเวลาฟ้าใช้ดินสอเขียนคิ้วที่หัวเล็กประมาณเนี้ยบอกได้เลยว่าหมดไวมาก นี่กว่าจะหมดคือนานมากเวอร์นะคะ เขียนคิ้วตามโครงคิ้วเราเลยนะคะ พอเราเขียนคิ้วเสร็จประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราก็จะใช้แปรงปัดคิ้วนะคะ ปัดตรงช่วงบริเวณหัวคิ้วนั่นเองเนาะ ซึ่งมันจะแบบฟุ้งๆ จริงๆเขียนคิ้วไม่เก่งเลยอะ รู้สึกว่าเหมือนคิ้วไม่เท่ากันปะอะไม่เป็นไรสวยแล้วมั้ง ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำสันดั้งสันเขื่อนให้เรามีอากาศได้หายใจนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้มีความรู้สึกว่าหน้าแบนเสียเหลือเกินเนาะ อันนี้ใช้เป็นของออบอลเฟนะคะแคปไปที่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ เคาะเคาะเคาะหน่อย แล้วก็ บรรเลงเลยค่ะ แล้วก็ทำสันเขื่อนของเราให้มีอากาศได้หายใจนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูไม่แบนจนเกินไปเนาะ และสีนี้คือเป็นสีที่แบบว่า ปัดยังไงก็ไม่เป็นแท่ง <laughs> แบบไม่ต้องให้ชัดมากนะ ให้ดูแบบเป็นเงาเนาะ แบบเฮ้ย ธรรมชาติเหรอแก อะไรประมาณนี้ ต่อไปค่ะทุกคนเรามาทาไฮไลท์กันดีกว่าเนาะ ไฮไลท์วันนี้ฟ้าจะใช้เป็นของลาพันเซลนะจ๊ะ ซึ่งฟ้าจะใช้แปรงที่มันเกลี่ยรองพื้นนะเนี่ยไปจิ้มกับไฮไลท์ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฟ้าเพิ่งค้นพบมาว่าปกติก็จะใช้แปรงแบบไม้กวาดใช่ปะแบบเฮ้ยมันปัดไฮไลท์แล้วมันฟุ้งๆ อันเนี้ยคือรับกับจมูกเรามาก รับกับโหนกแก้มเรามาก รับคือดีมากๆนะคะเลย adapt ใช้นั่นเองเนาะ การแต่งหน้าคือไม่มีอะไรตายตัว ใครใช้อันไหนคือใช้อันนั้นนะจ๊ะ อ่ะ มันจะมีทั้งหมดสี่สีแบบนี้เลยนะคะ ฟ้าก็จะแต้มสีข้างล่างสุดเลยเนาะ เคาะนิดนึงมันจะได้แบบไม่ชัดจนเกินไปนะจ๊ะ เคาะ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 นะคะ แล้วก็ ฟาดไปเลยจ้ะ อ่ะเงาแบบธรรมชาติ ชอบไฮไลท์นี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันดูเงาแบบธรรมชาติดูรู้สึกแบบว่าแสงกระทบ และดูไม่เป็นหนังปลาทูจนเกินไปเข้าใจปะส่วนต่อไปนะคะฟ้าก็จะมาเริ่มบรรเลงที่ตาแก้มแล้วก็ปากเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะฟ้าจะใช้เป็นลิปสติกของ Royal Beauty ทั้งหมดสีซองนี้นะคะ ในการแต่งหน้าเนาะก่อนที่จะมาแต่งหน้านะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาสวอชสีดูก่อนแล้วกันเนาะว่าสีแต่ละสีเขาเป็นอะไรยังไงเนาะเริ่มจากสีศูนย์หนึ่งก่อนเลยนะคะ ชื่อสีว่า Almond Peach นั่นเองเนาะนี่เลยนะคะ สีคือแบบเฮ้ยเป็นสีประมาณส้มๆเหมือนชานมอะ่ะเออแต่เข้มกว่าชานมนิดนึงนะเขาเรียกว่าส้มอิดปะต่อไปสีศูนย์สองนะคะ ชื่อสีว่า Berry Ruby นั่นเองนะคะอ่าสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือสีศูนย์สองคือสีนี้เลย ซึ่งมันสีมันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่นี่ออกจะเป็นติ่งส้ม อันนี้ก็จะออกติ่งแดงๆนิดนึงเนาะ ต่อไปสีศูนย์สามนะคะ ชื่อสีว่า Lemonade Orange นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะออกเป็นแบบส้ม ส้มสดใส และสีสุดท้ายนะคะ คือสีเบอร์ศูนย์สี่ สองศูนย์สี่เนาะ ก็จะชื่อสีว่า Maple Coral นั่นเองนะคะ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสีที่แบบว่าออกติ่งชมพูนูดนิดนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอทานทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าด้วยลิปสติกกันนั่นเองเนาะ เดี๋ยวฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์สองนี้นะคะ ปัดแก้มก่อนเนาะ ฟ้านะคะจะค่อยๆ แต้มทีละนิดทีละนิดเนาะ เพราะว่ากลัวว่าทาเยอะไปมันจะเป็นตูดลิง อ่ะก็จะค่อยๆแต่งกันนะคะ เพราะว่าเม็ดสีเขาคือแบบ แน่นมากเลยเนาะขนาดนิดนึงปะ นิดนึงนิดนึงแต่แบบ อ่ะนี่เลยได้ข้างหนึ่งแล้วเห็นไหมมีความรู้สึกว่าเลือดฝาดไหมเลือดฝาดเนาะโอเคค่ะทุกคนแล้วก็ทาแก้มเสร็จแล้วนะคะอ่ะต่อไปทุกคนเราก็จะมาแต่งตากันดีกว่าเนาะแต่งตาในวันนี้นะคะฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์สี่นะคะทาทั่วๆเปลือกตาก่อนนะคะ ค่อยๆนะค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ blend นะจ๊ะ บอกเลยว่าลุคนี้ที่ฟ้าจะแต่งคือแต่งง่ายมากเพราะว่าใช้แค่ลิปสติกในการแต่งหน้านะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทาบริเวณใต้ตาด้วยนะคะใช้สีเบอร์เดิมเลยเนาะแต่ว่าค่อยๆนะคะ พอทาตาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาสร้างมิติให้กับดวงตาอีกเล็กน้อยนะคะโดยการใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทาบริเวณชั้นพับตานะคะแล้วค่อยเกลี่ยขึ้นไปเนาะค่อยๆลงทีละนิดนะคะมันจะได้แบบไม่เยอะจนเกินไปเนาะทาบริเวณชั้นพับตานะคะแล้วก็เกลี่ยๆให้เขามันดูฟุ้งๆนั่นเองเนาะการแต่งตาเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้ glitter นะคะวิ่งวิ่งทาใต้ล่างตานิดนึงเนาะแล้วก็ทากึ่งกลางตาอีกเล็กน้อยนะจ๊ะวันนี้ฟ้าจะใช้ที่ทาตาของพี่น้องฉัดนะคะเป็นอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อครีมเนาะที่มันติดอยู่กับอายไลเนอร์นะฟ้าจะใช้เป็นสีออกแบบว่าส้มๆพีชๆหน่อยนะทาบริเวณใต้ตาเลยนะคะเราจะทำตาแบบมีถุงใต้ตาข้างล่างแบบนี้เลยนะคะเราก็จะแบบว่าต้องแต่งหัวตาอย่างนี้ยันหางตาเลยแล้วเราก็จะใช้นิ้วเรานะคะ blend อย่างนี้ ให้มันดูแบบวุ้งวุ้งฟิงฟิงวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งนะคะเราจะได้ตาแบบมันวิ้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วิ้งมากจนเกินไปนั่นเองเนาะใครอยากให้ชัดขึ้นอีกก็ทาอีกแล้วก็ blend blend อีกนะคะให้มันดูฟุ้งๆเนาะมันจะได้ดูแบบว่าไม่จงใจจนเกินไปเข้าใจใช่ปะต่อไปทุกคนทาตรงกึ่งกลางตาด้วยนะคะมันก็จะให้ตาเราดูแบบฟุ้งฟุ้งฟิงฟิงนะคะวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งเนาะใครชอบ glitter เยอะก็สามารถเอา glitter มาทาตาได้นะคะใครชอบแบบวิ้งมากวิ้งน้อยก็แล้วแต่เนาะตาเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะคือแบบเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจวิ้งปะวะอะทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะจ๊ะแต่งตาเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแล้วขอตัวไปกรีดตากับปัดมาสคาร่าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาจ้ะโอเคค่ะทุกคนฟ้าก็ไปปัดมาสคาร่าและกรีดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการกรีดตาของฟ้าจะแบบว่าหางตาตกนิดหน่อยแบบออกมาให้มันดูยาวนิดนึงนะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่าเนาะเน้นที่ขนตาบนมากกว่าขนตาล่างนะจ๊ะต่อไปนะคะเราจะมาทาลิปสติกกันดีกว่าเนาะลิปสติกในวันนี้ที่ฟ้าจะทานะคะจะใช้ทั้งหมดสองสีหรือสามสีหรือสี่สีไม่รู้เหมือนกันนะคะสีเบอร์ศูนย์สองก่อนนะคะทาทั่วๆบริเวณริมฝีปากก่อนละกันเนาะ นิดนึงอย่างนี้แล้วก็เม้ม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 แบบนี้เลยเนาะใช้มือในการเกลี่ยนิดนึงนะคะให้ดูแบบว่าเป็นสีปากจริงๆของเราเราจะได้สีปากแบบนี้เลยนะคะต่อไปสีที่ฟ้าจะทาต่อไปนะคะก็จะเป็นสีศูนย์หนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วเรานะคะ blend อย่างนี้ค่อยๆเกลี่ยออกมาอ่าโอเคปากเราจะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะสีสุดท้ายที่ฟ้าจะทานะคะนั่นคือสีเบอร์ศูนย์สามยังไม่ได้ใช้เลยนะคะทาเป็นตินข้างในปากนะคะ แล้วก็จะได้สีปากประมาณนี้เลยนะคะคือแบบทำให้ลุคของเรามันดูส้มขึ้นไหม finish look ของฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคือแต่งง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะทุกคนอย่ารอช้านะเดี๋ยวฟ้าจะไปพูดสรุปนะคะเครื่องสำอางของแบรนด์ Royal Beauty นะคะว่าลิปสติกของเขามันเป็นอะไรยังไงมันดีไหมและคุณค่าแก่การที่จะสอยหรือเปล่านะคะไปฟังกันดีกว่าจ้ะลิปสติกของแบรนด์ Royal Beauty นะคะเจ้าซองนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ซองนะคะใครที่ชอบแต่งหน้า undertone สีส้มนะคะคือแนะนำเลยเนาะเจ้าตัวนี้นะคะเป็นลิปสติกที่มีสารบำรุงให้กับเราด้วยนะคะมีทั้ง shea butter วิตามิน E คอลลาเจนแล้วก็ คิว เท็น นั่นเองนะคะซึ่งเวลาเราทาไปที่ปากนะคะเหมือนได้รับการบำรุงไปด้วยนะจ๊ะและเจ้าตัวนี้นะคะเป็นลิปสติกเนื้อ matte แต่เป็น matte ที่ไม่ได้แห้งมากจนเกินไปนะคะเพราะเขามี shea butter ที่ทำให้คนที่ปากแห้งมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเนาะเวลาเราทาก็จะปากไม่ลอกไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบไม่ตกร่องนั่นเองนะคะซึ่งปากเราจะดูเต็มดูอิ่มมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะและเจ้าตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นลิปสติกที่เม็ดสีคือแน่นและเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะดูจากหลังมือฟ้าคือแบบแน่นมากเห็นไหมทุกคนบอกได้เลยว่าซื้อลิปสติกเจ้าซองนี้ไปนะคะแต่งหน้าได้ครบครันจบในซองเดียวเลยนะคะแต่งหน้าแต่ตาแก้มปากนั่นเองนะคะซึ่งพกพาง่ายสะดวกไม่กินพื้นที่กระเป๋านะจ๊ะสี่ซองนี้นะคะตกซองละสี่สิบเก้าบาทนะคะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟันค่ะที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟังด้วยนะคะเวลาฟังลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดเนาะก็มาทำคลิปแต่งหน้าแล้วนะคะรู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงคลิปแต่งหน้ามากๆเลยนะจ๊ะก็ถ้าอยากให้ฟ้ารีวิวอะไรอีกนะคะในเครื่องสำอางของเซเว่นนะคะสามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะหรืออยากจะให้ฟ้าทำคลิปเกี่ยวกับรักษาแผลเป็นของการโดนน้ำมันกระเด็นเข้าหน้านะคะก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะเพราะว่าคน inbox เข้ามาเยอะมากถ้าอยากรู้ว่ารักษาแผลเป็นยังไงก็เม้นบอกได้ถ้าอยากดูนะไปเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บมั่ว